และแล้ววันนี้ก็มาถึงเนาะเราก็กำลังจะไปงานแต่งงานกันติน่าก็ใส่เดรสเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นนี่เป็นนะนี่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะเป็นหนึ่งในเพื่อนเจ้าบ่าวนี่ <laughs> ใส่สีม่วงเหมือนกันเลยเนาะแล้วก็ในงานแต่งงานเขาจะไม่ให้ถ่ายนะแต่ว่าตอนกินข้าวตอนงานเลี้ยงที่หลังอะไรเงี้ยถ่ายได้แต่ตอนที่เขามีพิธีการแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาบอกว่าห้ามถ่ายก็เลยจะอดถ่ายแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ให้ดูเดรสอีกทีหนึ่งที่เราชอบเดรสมากนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ นะนี่เต้นนี่เต้น Alright โอเคเดี๋ยวเราก็ไปกันแล้วเนาะ ตอนนี้ติน่าก็มาถึงที่งานแต่งงานแล้วนะคะก็เขายังไม่เริ่มงานแต่งงานเนาะแต่ว่าติน่ามานั่งรอตรงที่เขากินเลี้ยงฉลองนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงนี่ก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบธีมธีมอะไรอะธีม เรียกไม่อยากเรียกว่าธีมชาวนาแต่มันแบบ มันอยู่ในฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า barn ภาษาไทยก็ไม่รู้เหมือนกันคล้ายๆ farmhouse แบบเหมือนแบบยังไงอะไม่ใช่ farmhouse ที่เป็นขนมปังนะแต่เหมือนว่าที่เขาทำไร่ทำสวนเขาเลี้ยงสัตว์กันหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยอะมันเคยเป็นเป็น barn แบบนั้นเลยเห็นไหมแต่ว่าเขาก็มีการเอาตกแต่งมีการเอา chandelier อ่าอะไรอย่างนี้มาไว้ตรงนี้แล้วตรงนั้นก็เป็นเวทีนะเป็นมันก็ไม่ใช่เวทีหรอกแต่ว่าเดี๋ยว เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวก็จะนั่งตรงนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะนั่งตรงนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะแล้วก็จะมีอาหารที่เขาจะเสิร์ฟตรงนั้นเนาะแล้วก็เป็นเวทีเล็กๆอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ดูกันอีกทีว่าโอเคมันจะเป็นอะไรยังไงนะคะเพิ่งสังเกตเหมือนกันเนี่ยว่าหลังคามันเป็นสังกะสีโอ้เนี่ย ปวดสังกะสีมากเลยอ่ะแต่ว่าคิดไปคิดมานะถ้าแบบไม่รู้ที่ไทยมีว่าธีมแบบอย่างเงี้ยธีมแบบบ้านๆเงี้ยมันก็ดูแบบไอ้นี่เดียวมันก็ดูน่ารักดีอะไรอย่างงี้เดียวแต่ถามว่าเป็นสไตล์ติน่าไหมไม่ใช่เลย <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไปแต่งกับเขาแล้วแต่ก็เลือกไม่ได้เนาะแต่ว่ามันคิดถึงเป็นสังกะสีจริงๆนะแล้วเป็นมันแบบสูงด้วยอ่ะแล้วคิดดูดิเรียกกำลังคิดถึงไอ้เนี่ย แอร์อ่ะเพราะตอนนี้ในเนี้ยเขาเปิดแอร์ใช่ป่ะโอ้โหมันจะต้องเปิดต้องอัดแอร์กี่ตัวแล้วแบบว่าค่าไฟจะเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนไงเนาะร้อนประมาณสามสิบองศาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมของที่ไทยก็คงจะเฉยๆอาจจะเปิดเปิดพัดลมพอได้แต่ว่าที่เนี่ยฝรั่งเขาจะแบบขี้ร้อนเนี่ยเขาก็เลยเปิดแอร์ในนี้เลยแบบนะว่า ค่าไฟน่าจะเอาเรื่องอยู่ โอเคตอนนี้งานก็จบแล้วนะคะ ก็คือก็มีกินข้าวมีพูดนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วนะ เออ นะสองทุ่มที่อเมริกานะ <laughs> ยังสว่างอยู่เลยเพราะว่าสองทุ่ม เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนที่นี่ก็จะ สว่างช้าหน่อย ไม่ใช่สว่างช้าสว่างเร็วหน่อย แล้วก็มืดช้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณแบบว่าตีสี่อ่ะก็สว่างแล้วอะแล้วก็สองทุ่มเนี้ยก็ยังไอ้นี่อยู่เลย ก็ยังสว่างอยู่เลยเห็นไหมแดดจ้าๆนะคะ ข้างในเนี่ยหนาวมากเลย ไม่หนาว มันเปิดแอร์อะไรเงี้ยเนาะที่รู้สึกว่ามันหนาวรู้สึกว่าข้างนอกสบายสบายกว่าติน่าก็เลยมานั่งอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็โอเคนะ เดี๋ยวให้ดูมีรถเก่าๆคันหนึ่งอยู่ตรงนั้น คงเป็นอะไรที่น่าดูไหมเนี่ย <laughs> โอเคมีแค่นี้แหละ